สวัสดี everybody ขอต้อนรับเข้าสู่ DayZ episode ที่ สิบเอ็ด และโชคดีมากคุณเปิดเข้ามาเจอช็อตที่ผมกำลังจะ raid บ้านคนอยู่พอดี ความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนผม raid อยู่ ส่วนผมแคมป์ด้านนอก เพราะถ้ามุดหัวเข้าไป raid กันหมดเนี่ย อาจจะโดนตัวไก่เอาลูกซองมาเป่าหลังแหกก็เป็นได้ มีใครอยู่บนเขาใครอยู่บนเขา ฝั่งคุณ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ผม
มีคนอยู่บนเขานะ มีคนอยู่บนเขานะ ไอฝั่งฝั่งฝั่งที่เราไปเอากล่อง
ได้เลย
มีคนมีคนในการเคลื่อนไหวเมื่อกี้
ของที่เราไปเอากล่องอ๋ออยู่อยู่ตรงฝั่งผมเลยนี่
นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเคอยู่อยู่ฝั่งขวาผม
ผมวิ่งออกมานอกบ้านนะออก
มันเฉียงไป โอเคโอเค มันมันมันวิ่งอยู่ในนี้ตรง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 นี้
ขอบตรงไหนนะตรงไหนนะ
อ๋อโอเค
มันวิ่งไปทางขวานะ มันอาจจะวิ่งลงตามลายต้นไม้มาริมน้ำแล้วก็วิ่งตามลำธารมา
นี่นี่ผมอยู่ผมอยู่ลายริมน้ำเนี่ย
ใครวิ่งมา
ผมวิ่งผมวิ่งอยู่นะตรงคลองอ่ะ
ขนุนปะขนุนวิ่งอะ ใช่ใช่
ผมจะไปกับลูกเพิ่มไม่ไม่ผมวิ่งออกออกจากบ้านนะผมวิ่งออกจากบ้านนะ
อุ้ยมีคนยิงผมสลบมีคนยิงผมสลบมีคนยิงผมสลบขนุนจะมาซ้ำผมละตรงที่เดิมเลย
ไม่ได้อีก
มันไม่มีชุดมันใส่เวทไอ้นี่เวทช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังไปกำลังมาแล้วมาแล้วผมอยู่ขวาผมอยู่ขวาผมอยู่ขวา
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใครนอนอยู่อ่ะ
อยู่อยู่ใกล้คุณเลยใกล้คุณเลยคุณจะสลบจะสลบ
เอ้าผมตายเชี่ย
ผมมันล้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 ม
สัตว์เอ้ย
มันมีสองตัวมีสองตัวมีสองตัวผมแรงหมดผมแรงหมดมันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายแล้ว อีกตัวนึง
อันนี้ใครอะขนุนเหรอ
เฮ้ยใครหาผมผมผม
วิ่งเสียงปืนมาจากทางด้านหลัง
ผมพันยาอยู่อีกฝั่งนึงผมพันยาอยู่ไกลผมพันยาพันยาอยู่ไกล
ฮะแล้วใครอยู่กับผมเนี่ยอ๋อ
ผมไงผมไง
อ๋อโอเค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 
นี่นะผมนะข้างหลังพวกคุณนะผมนะ
โอเคมันกำลังเก็บของเพื่อนเราอยู่
ผมตายคนเดียว
ไปแล้วเหรอ
จริงๆแล้วไอ้ตัวที่ยิงเพื่อนเราเนี่ยมีตัวเดียวครับแต่ที่ได้ยินเสียงลูกซองไซก้าเมื่อกี้เป็นของเพื่อนเราที่คิดว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณโบผมมาตายแล้วนี่
คนที่นอนอยู่เป็นศัตรูแต่จริงๆเป็นเอ่อตาบูมที่เพิ่งสลบและเพิ่งฟื้นขึ้นมาก็โดนเพื่อนซ้ำไปแต่คนที่พยายามจะมา
มันใส่เวทฮันติ้งอ่ะเอาง่ายตัวที่ยิงผมอ่ะใส่เวทฮันติ้ง
counter raid หรือมาดูลาดราวเนี่ยมันยังมาอยู่เรื่อยๆเพราะว่าจุดที่เรา raid มันอยู่ใกล้เบเลมากๆและมันเป็นทาง
ได้ได้ได้
ตายแล้วตายแล้ว
ผ่านไปทอก้ามันเลยจะมีคนมาอยู่ตลอดเวลา
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว มีเหรอพี่เหรอ
มีมันมันมีอีกเหรอห้าเม็ด
แต่บ้านที่เราเพิ่งใช้กระสุนนับพันยิงเจาะประตูเข้าไปหาใช่บ้านที่คุ้มค่าไม่ก็คือบ้านมันไม่มีของนั่นแหละแม่งทำประตูผิดเว้ยไอเราก็เลยวิ่งมาแล้วก็ยิงให้ make sure บ้านมันไม่มีของนะให้เฉยสรุปก็เสียกระสุนฟรีแต่ก็ได้ความไว้วางใจว่า
บอลวิ่งอยู่ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่อยู่ตรงขอบ
บ้านนี้ ไม่มีคนอยู่
แล้วก็เราใช้ ยู เอ็ม พี ยิงนะ
ฮะ
เฮ้ยมีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง
เฮ้ย
ตรงไหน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 
ตามคลองตามคลองเลยตามคลองเลยใส่
คุณล้มเหรอ
โอเคโอเคโอเค
เสื้อยีนใครใส่เสื้อยีนยิงผมไม่ล้มไม่ล้มอยู่ในคลองอยู่ในคลองไอ้เหี้ยวิ่งตามมาติดๆเลยทางที่เราวิ่งมาเอาง่ายๆทางที่เราวิ่งมา
ในคลองตรงไหนวะ อ๋อ
ไปคุยกับมัน
เจอแล้วเนี่ยซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเจอ
นั่นน่ะมันอยู่ตรงคอมันวิ่งสวนกลับมามันวิ่งสวนกลับมา
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเจอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
หน้าคุณบอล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 
ไม่เห็นไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ เราเด็กบ้านบ้าน
เอ้ยโอ้โหผมโดนใครยิงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ผมนะผมนะนี่ผมนะ ใครยิงผมอ่ะ
เอาเพื่อนสลบแล้ว
เอา
เอส เค เอส นะ
มันตายยังมันตายยังมันตายยัง
ไม่ไม่ใช่ผมอันนี้ยิงผมนะเนี่ยใครยิงผมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
S S S K S
ตายเหรอ
ไม่ตายปะ
ไม่ตายไม่สลบอีกแล้วเหรอ
โคบโคบไว้โคบไว้
What the fuck
เราเด็ก เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยง
เกิดอะไรขึ้นครับ
เด็กบ้านจริงๆ
งัว
เชื้อกระดูกหักด้วย เอาไม้ให้ผมเลย
ผมทำให้แต่ผมทำให้
จบกิจแล้วก็วิ่งกลับมาที่เมืองเบเลครับเพราะว่าเราได้ยินเสียงปืนลั่นกันมันมากๆก็อาจจะมีชุดเต็มมาไล่ยิงเด็กก็ได้พวกเราเลยว่าจะไปสาดส่องดูสักหน่อย
เนี่ยเจ
ตรงๆอยู่
เอ้าแล้วอีกคนไปไหนอะขนุนหาดขนุนวะ
ผมวิ่งตรงๆเลย
อ๋อ
เออผมเป็นคนตรงๆมีคนกินน้ำอยู่
เอ้ยมีคนมีคนกินน้ำอยู่
เอาวิ่ง
ผมดูเอง
เรียบ
ตาย
ร้อย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เออยิงเด็กใหม่อีกแล้ว
ไม่ได้มีความปราณีใดๆทั้งสิ้น
ยิงใหม่แล้วงั้นเราไปเติมน้ำก่อนดีกว่าไปไหนๆก็ยิงมาแล้วไปเติมน้ำอะไรให้พร้อม
โคตรก่อวอคามเลยนะ
วิ่งไปเรื่อย
เผื่อมี
ผมส่องกล้องอยู่ตรงกองฟางด้านบนเนิน
เนี่ยนั่นน่ะ
โอเค
เสียงเสียงมาจากมาจากแถวท่าเรือ
ไป บอลบอลเดินไปไปตามเสียงปืนแต่ขึ้น
ผมเข้าเมืองแล้ว
ขึ้นบนนะ
ดี เอ็มอาร์
ผมเข้าเมืองแล้วผมวิ่งเข้าเมืองแล้วผมเข้าแนวป่า
ดีเอ็มอาร์ดีเอ็มอาร์ เอ่อเห็นปล่องไฟสูงๆไหมที่มันเป็นแนววงกลมสูงๆอ่ะแถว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 แถบท่าเรือไปอีกอ่ะ
เห็นเห็น
อ๋อเห็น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 
ผีล้อมเลยอ่ะสี่สามสี่ตัว
ใช่ใช่ป่ะเจ
ใช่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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีผีนอนตายด้วยตรงนู้น
ผมเข้ามาในตึกอะไรวะโรงเรียนเหรอ
อ๋อผมเห็นผมเห็นวิ่งมันมันวิ่งไปทางขวาวิ่งไปทางขวา ถัดถัดบ้านเปียโนไป
วิ่ง
วิ่งวิ่งไปทางขวาเพื่อน
วิ่งไปทางขวา
ใช่ครับ
ไกลจากไกลจากทะเลหรือว่าใกล้ใกล้ทะเลกว่าเดิม
อยู่ติดอยู่ติดเปียโนเลยแต่วิ่งออกขวา
โอเค
เฮ้ย วิ่งออกมาทางซ้ายวิ่งออกมาทางซ้าย
ซ้ายแล้วเหรอ
เออไปทางซ้าย
ซ้ายจากเปียโนงั้นก็อยู่
ไปไปทางไหน
ใช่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 ซ้ายจากเปียโน
ใครอยู่
ไปจาก
ดัก
ไปทางซ้าย
เปียโนเปียโน
ดักเส้นโบสถ์ได้ปะวะ
คือมุมมองที่ผมมองเห็นนะมันมันไม่เห็นนะต้องบอกว่าวิ่งไปฝั่งไหน
เออเดี๋ยวผมลองขึ้นไปบนเขาตรงเนินโบสถ์ดิ ผมกำลังวิ่งขึ้นเขาตรงเนินเนินโบสถ์
มันวิ่งเข้าป่าทางโบสถ์มันวิ่งกำลังขึ้นวิ่งวิ่งไปป่าทางโบสถ์
เอ้า ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ผมผมเลยดิ
บ้านดำบ้านดำบ้านดำ
บูมอยู่กับคุณบูม
ตายสลบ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 
อ๋อผมเห็นละผมเห็นละสวยเพื่อน
สลบเฉยๆ
ผมซ้ำนะ
บ้านดำบ้านดำ
ตาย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 
ตามตามไปเลย
ตามแล้วตามแล้ว
มีตัวใช่ปะ
มีตัวไอตัวนี้ถือดีมา
มีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกมีอีก
มันมีเดียมาผมจะรู้นะ
ตอนนี้อยู่ไหนกันครับ
ผมผม
ไปรถไปรถไปรถเลยไปรถเลย
แถวพีดีแถว
ลง
นอนรถนอนรถ
แถวตำรวจ
พักลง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 พัก
ผมขอ
คุณบอล
ผมขอยืมใช้ดี ดีมาได้เพื่อน
มีมีเอ็มเก้าใช่ใช่รู้ไปก่อนรู้ไปก่อน
โอเค thank you อยู่ไหนครับศพ
รถเลยรถเลย
ทีละคนนะใจเย็นนะ
แป๊บนึงให้รักแป๊บนึง
แล้วเดียมามันถือในมือไปไหนแล้วน่ะน่ะน่ะหล่นหล่นอยู่
แป๊บแป๊บนะแป๊บนะ
เอ้าดีมาไปไหนอะ
เห็นป่ะในมือมันนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
จมดินเหรอ
ต้องส่อง
ผีตบใคร
หลังบ้านหลังบ้าน
ลงพักเหรอ
หลังบ้านเหลือง
สวย
หลังหลังบ้านเหลืองหน้านี่
หลังบ้านเหลือง
มันกำลังเล็งมันลงเออนี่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 ข้างหน้า
ผีลุมตบคนอยู่
บ้านสองชั้นนี่ใช่ป่ะบ้านสองชั้นนี่ใช่ป่ะ
เนี่ย เนี่ยแหละเนี่ยแหละอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อย่ายิงเอาใกล้นะ
ผมได้ดีมาละสวย
ใคร
กูยิงเลยว่ะเฮีย
โดนปะ
ยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ยิง เอ็ม เจ็ดเก้า เลยเลย
เกิดอะไรขึ้นเพราะกูชุลมุนมากเลยตอนนี้ มันมาเติมนะเมื่อกี้
ตำรวจเต็มเลยนะ
ใครอยู่ใครอยู่ข้างๆผมอะ
มีคนอยู่กับผมมีคนอยู่ในตึกออฟฟิศมีคนอยู่ในออฟฟิศกับผม
ผมผมผม
อ๋อ
ผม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 
อ้าวอันนั้นบอลอยู่ใกล้กับโอ้
เมื่อกี้ตัวเกิดมัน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 มาจากทางที่คุณบอลมาเลยมันตายไปละ มั้งนะ ผมต้องลงจากออฟฟิศแล้ววะมันรู้แล้วว่าผมอยู่นี่
รำคาญซอมบี้ว่ะเฮีย ใครยิง
เออซอมบี้
เอ้ย
ล่าสุดใครยิงเนี่ย
ใคร ใครยิงจากบนเขาอะใครอะ
มีคน มีคนยิงบนเขาโบสถ์
ไม่ใช่ทีมเรานะ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ทีมเรา
อยู่โบสถ์เหรอ
ผมผมผมอยู่เขาโบสถ์นะ
ใช่
ป่าโบสถ์ป่าโบสถ์หมด
ไม่เห็น
อ้าวงั้นก็บอลนะดิงั้นก็บอลนะดิ
แล้วข้างหลังเราเนี่ย
ไม่ไม่ผมไม่ได้ยิง
ศพที่ผมยิงไปเก็บหมดแล้วเนาะผมจะย้ายแล้วนะ ย้าย
หมดแล้วเพื่อน
หมดแล้วเก็บหมดแล้วได้ปืน
ย้ายจุดละ ผมจะวิ่งเข้า แตกหนึ่ง
สวยอยู่ไหนแตกที่ไหน
ตายหนึ่งแล้วเพื่อน
อ่าออฟฟิศผมมันอยู่ใต้ออฟฟิศผม
regroup ไหม ไปผมไป
โอเค
คุณเจ
ผมวิ่งไปกับบอลไป
ไปทางนี้ปะ
ไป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 
ผมออกออฟฟิศกำลังเข้าป่าโบสถ์
ผมผมอยู่ป่าบนแล้วนะนี่นี่นี่อยู่
ไป ทุกคนอยู่กัน
โอเค
ข้างคุณบอล
กี่คนแล้วเนี่ยสี่
ผมอยู่ไอ้นี่ยังอยู่ยังอยู่ถนนเส้นพีดีอยู่ยังอยู่ป่าแถวเส้นพีดี
อีกคนหนึ่ง โอเคครบละ เฮ้ยเฮ้ยตัวเปล่าตัวโอ้โหยิงผมสลบไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะ
เนี่ย
ผมสลบเลย
เฮ้ยผมบ้าผมปะ ตอนนั้นนะผมสลบอยู่
อ้าว
มีเพจมันมีเพจมันมีเพจมันมีเพจนะตัวนี้มันมีเพจนะตายแล้วตายแล้ว
ผมก็สลบนะ
สวยสวยสวย
โอเคผม
ตายแล้วตายแล้ว
ผมสลบอยู่นะเพื่อนแป๊บนึง
เอาคุณบอลเอาใครเนี่ยใช้ดีมาเนี่ย
ผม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 สลบ
ไม่ใช่ เอ เค เล็กไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่ผมนะไอเคเล็กไม่ใช่ผม
เหมือนทุกอย่างจะเป็นใจให้เราใช่ไหมฮะเราสามารถเอาชนะตีที่กำลังไฟกันอยู่ได้เรามาเป็นมือที่สามและเราก็กวาดของไอ้พวกตัวที่อยู่ข้างทางจนหมดเกลี้ยงมันควรจะชนะฮะมันควรจะเป็นศึกที่เราได้รับชัยชนะอย่างใสสะอาดแม้ว่าเราจะหลอยยิงด่าเขาก็เถอะ
เฮ้ย คุณมัดตัวเองเปล่า ระวังนะ ออกเกมเข้ามาใหม่ตาย
ให้ให้ผมมัดคุณเลยใช่ปะ
แต่เผอิญว่าผมเนี่ยดันสับของไม่ได้ฮะมันบั๊กก็เลยต้องเอาเชือกมาพันมือแต่ว่าผมนั้นหลุดพอดีครับปรากฏว่าตายก็เลยต้องรอต่อคิวเข้าไม่พอก็ต้องให้เพื่อนเฝ้าศพด้วยแต่ในระหว่างที่เพื่อนเฝ้าศพอยู่นั้นไอ้พวกชุดเต็มมันก็กลับมาอีกครั้ง
คุณบอลคุณบอลเอาอาหารไปกินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
ตรงตรงนี้
ไม่อยู่ตรงนี้
สุดท้ายเพื่อนเราก็ตายกันทีละคนครับแล้วมันก็ได้ของผมไปด้วยตอน
สะพายของเหรอ
ยิงเลย
นี้ผมไม่มีอุปกรณ์แม้แต่จะซุ่มยิงเขาด้วยซ้ำ
สะพายของ
ตรงไหน
เราพยายามยื้อศึกกันอยู่นานมากครับเพื่อนผมก็รายงานว่ามีคนขับรถมาที่เมืองที่เราอยู่ตอนนี้แบบมากันเต็มคันอาวุธครบมือ เราก็คิดว่าชิบหายและแค่ปืนพกเรายังหาไม่ได้เลย ก็ตายวนลูปครับผมไม่มีอะไรมากจนกระทั่งศึกมันได้ใกล้จบลงผมก็ได้มาวิ่งฟาร์มจุดที่ผมตายล่าสุดก็มีพวกปืนพกอะไรเหลืออยู่ก็เลยว่าจะไปไล่เก็บเศษซะหน่อย มึงจักสู้จนแรงล้าหรือตายเหมือนสัตว์ข้างถนน
มันยังหาตัวมันไม่เจอเลยมันยิงผมแตกแล้ว
เฮ้ยผมเจอไอ้สว่างยืนนั่งรู้อยู่ มึงคุยแล้วว่าไอ้เหี้ย
ผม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 บอกผมบอก
อ๋อชุดดำเหรอโอเคโอเค
เสื้อดำนะ
อ่า
อ่า
ผมยืนละ
เนี่ยซัดกันอย่างเดียวซัดกันซัดเองซัดกันเองอย่างเดียวแล้ว
จะงับอย่างเดียวเลยจะงับอย่างเดียวเลย
เนี่ยโอ้ ไอ้ป่าตรงนี้ตายกันอย่างเยอะเลยเนาะป่าตรงลุงตำรวจอะ
ผมเจอผมเจอคนไอ้ไอ้เหี้ยดำหัวโล้นนอนเก็บศพอยู่มีปืนสามกระบอกไม่รู้เบ็ดหรือปืน ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีไซก้าของพวกเรา
มีคนอยู่ตรงผม ผมยิงคนนะผมยิงคนตาย
อ่าอ่าอ่า
บัญชัด
เออบูมบูมยิงผมเมื่อกี้
อ้าว
เอา
มันมีมัน
เอาเจไม่
เออ
มีเอ็ม เจ็ด
บอกอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันเอา เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบ ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมัน
บูมยิงผม ไว้เกิดเมืองท่าเรือ
ไอ้เหี้ยนั่นมันวิ่งไปทาง fire station แล้วอีกเวนเอ้ย เมื่อรู้ว่าศัตรูไปไหนเราก็ต้องตามไปสิครับจะปล่อยให้มันวิ่งดอยเดวเดวเดวไปเอาของเราไปเก็บไม่ได้ มันยังอยู่ในตึกผมมันยังอยู่ในไฟอยู่ มันโหลดกระสุน
เสียดายตรงเนี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ระเบิดปั๊มเหรอ
ใช่ เนี่ยผมได้ยินเก็บเสียงมา
โอ้ยเหี้ยเกือบกูตายสัตว์
บอก
ผมยิงไปแล้วผมเก็บไปแล้วผมฆ่าไปแล้วผมเลือดเหลือง
ตายอ่ะ
ผมผมเก็บไปตัวที่มันไอ้นี่ไอ้นี่ไปละ
เก็บปืนนะ
มีตันด้าด้วย
ผมตายตรงนี้กับคุณบอลผมจำได้
<laughs> กูเอาเพสัตว์กูเอาเพ พอศึกใหญ่จบลงมันก็เป็นเวลาเช้ามืดแล้วครับตีหนึ่งตีสองแล้วเราก็เลยว่าจะหาของแล้วก็ดิดกันแล้วค่อยมาเล่นกันใหม่
ดีเลยดีเลยอย่างน้อยเอาอะไรคืนมาบ้าง
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาที่เต็นท์
แล้วมันเรียงกล่องให้ใหม่ด้วยนะ
ใช่น้ำใจงามน้ำใจงามเป็นคนดีจิตใจดี
ไอ้แล้วดึงปืนทิ้งหมดเลยอะหรือว่ามันปาทิ้งออกไปวะนะ
ผมว่ายิงทิ้งด้วย
ไม่แน่นะ
อ๋อมันมันมันออกมุมหน้าต่างได้เลยเหรอ
บนถนนมีรถผ่านมีรถมีรถขับผ่านหน้าตึกเราสีฟ้า
ฮะ
เนี่ยมันขับผ่านเราเนี่ยขับผ่านเราไปเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ฮะเส้น
หน้าตึกอะ
ตัดได้ตัดได้
เส้นไหนอะผมไม่เห็นอันนั้นเพื่อนป้าที่อยู่ตรงถนนอะ ตรงต้นไม้อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่ในตึกกันกับคุณถนน เฮ้ยน่ะสองคนมันเล็งยิงมันจะยิงไอ้เล็งยิง
อยู่กับผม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 
อ๋อ คุณคุณโฟเหรอ ตรงนั้นอะ
ผมยิงไปหนึ่งผมยิงไปหนึ่งผมยิงไปหนึ่งแล้ว
ในรถใช่ไหม
ในรถยิงไปหนึ่งแล้วผมฆ่าไปหนึ่งแล้ว
โอเค
โอเคผมออกไปผมออกไปผมล็อกประตูอยู่
อยู่หลังรถตัวหนึ่งหลังรถตัวหนึ่ง
อี ดี อาร์ สองเจ็ด
ล้ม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 
นัดหนึ่ง
อุ้ยไม่ตาย ฮัลโหล
ช่วยช่วยช่วยคุณโฟก่อนช่วยคุณโฟก่อน
เนี่ยมีนัดเดียวกระสุนมีนัดเดียว
โฟล็อก
ต้องยิงให้ได้กูต้องยิงให้ได้
มันล้มมันล้มมันล้มล้มหมดตายหมดตายหมดตายหมด
สวยสวย รถน้ำเงินใช่ปะคือรถที่จอดหลังตึกเว้ย
รถน้ำเงิน
ใช่รถน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมปลดล็อกประตูอะไรนะ
ปงปืนอะไร โยนทิ้งให้หมด นี่ ไอ้เหี้ยผมโคตรทุเรศเลยยิงไม่โดนไอ้สัตว์เออกูจะร้องไห้ skill issue จัด มันขับผ่านผิดซอยแล้วไอ้นี่นี่นี่คุณบุ้งคุณเอาหมวกมันไปใส่ ไอ้เหี้ยมันโดดมันไม่มีประตูมันโดดลงข้างรถมาเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ก็จ่อเลยอ่ะ one tap one tap โหล เอ้า อะไรวะสตาร์ทเครื่องไม่ติด อะไรหมดหรือเปล่าวะเนี่ย
ทั้งหม้อน้ำทั้ง แบตทั้งไอ้หัวเทียนเอาหัวเทียนอยู่นี่ เดี๋ยว
พังรูนเลยเหรอ
มันไม่มีมันไม่มีอ่าไม่มีหม้อน้ำไม่มีแบตแต่มันขับมาได้
หม้อน้ำ กับแบต อืม
ขับไงวะ
อะไรวะน่ะ
มึงขับไงวะเนี่ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยฮัลโหล
โอไหมวะ
มันทำยังไงวะเนี่ย
มันทำไงอ่ะมันเขียนรถไหลลงมาเหรอ
เฮ้ยผมว่าไม่นะแต่ผมไม่ได้ยินเสียงรถมันขับผ่านนะเอาจริง
แสดงว่าสิแสดงว่ามันเข็นรถไหลมา
อุ้ยมันแต่มันนั่งมาสองคนติดเลยนะ What the fuck
เออมันจะขึ้นยังไงทันมันต้องมีคนที่สามเขียนให้เหรอ
เชียแล้ว
อ้าวแล้วปัญหาชาว
เอาแล้ว
เอ้ยกระเป๋าผมไม่ว่างเดี๋ยวเราขนของกลับกลับกลับฐานก่อนก็ได้
มันนั่งดูเราเลยเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเห็นมันวิ่งอยู่นะเมื่อกี้
นี่นี่มันมันมันลงมันลงไปข้างล่างใช่ผมยิงผมยิงผมยิง
นี่คุณยิงมันเหรอ คุณใส่เสื้อน้ำเงินไหมเนี่ย
โดน มันตายแล้ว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 
โอเค
พอเพื่อนๆผมมารวมตัวกันเสร็จเนี่ยก็เลยกะว่าจะไปเดินฟาร์มแถวเมืองโซนบนสักหน่อยเพราะว่าอาจจะมีคนอยู่แถวนั้นเยอะก็ได้
ไอซีเลตไอซีเลตโอ้โทษโทษ
ไอซีเร
แต่เราเดินหากันอยู่นานมากก็ไม่เจอใครเลยฮะจนกระทั่งมีเสียง
ไอซีเร
เฮ้ย
ปืนลั่นขึ้นที่โนวอร์ด
ในเมืองปะ
ใช่ใช่ไอทางนี้ทางนี้ทำไมเสียงปืนมันยิงแปลกๆวะ
มันเลดบ้านปะวะ
เออ อยู่กลางเมืองเลยเราต้องไปเขาซ้ายอ่ะข้ามไปเขาซ้ายอ่ะถ้าอยากไปอ่ะ
ได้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 
สองร้อยเมตรกระสุนย้อยเกินไปวะ
เนี่ยมันรู้ว่าเรามีคนมามันอาจจะมา วิ่งขึ้นมาระวังคุณบอลเราต้องรีบไปก่อนทำมิ่งก่อนเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
คุณบอลขึ้นคอนโดแล้วเหรอ
ไปขึ้นมาเลยวิ่งผ่านไอ้ของบิน
ไอ้เชี่ยว่าวเว้ย ผมจะลงข้างล่างผมจะลงไปข้างล่าง เฮ้ยใครวะเนี่ย
ผมผมผม ตัวแดงใช่ปะ
โอ้ผมตายเฮ้ยผมนึกว่าเป็นคุณเชี่ยผม กาดตกพอดีเฮ้ย เจ็บอยู่เจ็บอยู่
มันลงไปชิดแล้วเหรอ
มันจะขึ้นไปชาร์จเรามัน รู้สึกเสียดายมากที่ผมเอาปืนพกมาความจริงเพื่อนผมเสนอ เอ พี ไฟว์ นะแต่ว่าผมไม่เอาเพราะว่าไม่มีแม็กยาวพอ
ไอ้ damage
ผมว่าจะลงไปดักรอหน้าบ้านที่มัน raid ซะหน่อยจริงๆผมมั่นใจว่าทำได้นะแต่เผอิญว่าแม่ง
จากแบตรี่เป็นแบบ
จังหวะเหมาะเจาะพอดีก็เลยร่วง
ระวังมันวิ่ง
ส่วนทีมผมที่เหลือเขาก็ตั้งการ์ดรออยู่ข้างนอกฮะก็มีแต่ผมที่กลับมาแล้วก็ไปไซส์กับมันต่อจนเวลามัน
เอาไงอ่ะถอยนะ
ง่วงจัดแล้วกัน
ผ่านไปสักพักหนึ่งทีมผมก็เริ่มง่วงกันแล้วผมเลยว่าจะบู๊ให้มันจบๆไปทีมนี้มีประมาณ
ถอยนะ
สามถึงสี่ คนฮะแน่นอนว่ามันต้องดักทางเข้าที่มันเจาะไว้แน่นอนแผนก็คือว่าจะโยนสโมกกบเสียงเท้าแล้วก็ย่องเข้าไปอย่างน้อยถ้ามันล็อกมุมเราอยู่แล้วเราก็แค่ไม่อยากให้มันตั้งตัวได้ว่าเราจะบุกตอนไหนผมก็ทำแค่นั้นแหละ ผมจะลองโซนดู
มันเอา วี เอส แปดเก้ายิงคุณบอลเมื่อกี้
อุ้ยเทรดปะวะไอ้เหี้ยเอ้ยยิงเต็มตัวเลยเมื่อกี้ เสียดายที่มีแค่ปืนพกไม่มีเกราะฮะแหมผมเปิดมันก่อน สามสี่ เม็ดได้อะที่โดนไปก็น่าผงะอะถ้าเป็น เอ็ม พี ไฟว์ หรือปืนที่รัวๆก็น่าจะพอปาดได้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่า <laughs> จี จี easy กันไปฝั่งนู้นนะไม่ใช่ฝั่งกู <laughs> และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode สิบเอ็ด เป็นไงยาวพอไหมก็เกือบยี่สิบนาทีอยู่นะขอบคุณมากที่รับชมเราพอดีเราสิสวัสดีครับผมพี่เลย ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ